ถวายผ้าป่า สรุปว่าเป็นผ้าป่าทันใจใช่ไหมคะ
เก้าอี้มานั่งได้ก่อนนะโยมนะเก้าอี้นั่งได้ก่อน
ป่าทันใจ
เก้าอี้นั่งได้ก่อนจ้ะ
ทำตามทำตามท่านแนะนำขอนั่งรอค่ะ
อ่านั่งก่อนนั่งก่อน
ขอโทษนะคะหนูค่ะค่ะ
วันนี้เป็นบุญด่วนบุญทันใจบุญสองเด้ง
คุณทันใจ
นะ บุญสองต่อบุญสองเด้ง
<laughs>
อาเชิญเลยจ้ะโยมอนุโมทนาสาธุ
ผ้าป่า
ไม้สวรรค์ท่าน
ผ้าป่าทันใจ
อ่า
แต่ฉันตั้งชื่อให้ว่า
แต่ถ้าใดยังไม่ได้ร่วมติดพระป่าก็เรียนเชิญเจริญพรนะคุณโยมนะ
ผ้าป่า Delivery
เรียนเชิญเจริญพร
สุดสุดสุดยอด
นี่มาร่วมบุญกันได้
สุดยอดของการทำบุญทำทานได้สารพัดรูปแบบปรับปรับให้ in trend นะคะ ปรับให้ทันสมัย ดู
แล้วถ้าใดยังไม่ร่วมติดพระป่าก็เรียนเชิญนะไม้สวรรค์ยังมีคุณโยม
คนทำบุญเยอะ ทำบุญ
ไม้สวรรค์ยังมี
โอ้ไม้สวรรค์ไม้สวรรค์เยอะไม้สวรรค์สีเขียวโอ้โห พระอาจารย์เข้าใจตั้ง
ใครจะถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกหน่อยก็เรียนเชิญได้นะโยมนะ
เข้าใจตั้งชื่อเนาะไม้สวรรค์ไม้สวรรค์
นี่
แล้วถ่ายหน่อย
พระป่าวันปีใหม่
สวัสดีค่ะมาจากที่ไหนกันบ้างคะ
ค่ะ มาจากหาดใหญ่ค่ะ
สุขสันต์ปีใหม่โอ้มาจากไงเลยลง YouTube นะคะช่องอภิราภานะคะเข้าไปกดดูได้เดี๋ยวเย็นนี้เห็นสุดหล่อสุดสวย
<chuckles> อา ค่ะ
มาเที่ยวปีใหม่เหรอคะ
ดีปีใหม่ มาที่ลูกค่ะ
อ๋อมาเยี่ยมลูก
ลูก ค่ะ
ทำไมทำไมคุณลูกไม่เยี่ยมคุณแม่ล่ะ <laughs> ตาม
นะอันนี้เป็นพระป่าทันใจพระป่า บุญสองต่อบุญสองเด้ง
ตามโดยละม่อมเนาะเราอ่ะ
ค่ะ <chuckles>
ยินดีได้รู้จักค่ะ
เมื่อช่วงเช้า
ค่ะ
เราได้มาทำบุญถวายทาน
ผ้าป่า
ถวายพระทหารแด่พระคุณเจ้า
ป่าทันใจค่ะ
ช่วงสายๆได้ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และตอนนี้เราก็จะได้การร่วมกันทอดพระป่าสามัคคี
ผ้าป่า ป่า ผ้าป่าทันใจ
ในวันขึ้นปีใหม่นะก็ถือว่าเป็นจริงๆต้องบอกว่าบุญสามเด้งนะจะสองเด้งไม่ได้นะต้องสามเด้ง
ผ้าป่าทันใจ ขอมือ ขอมือ
จะได้มีสิ่งที่ดีๆสิ่งที่เป็นมงคลเข้ามาในชีวิต
ขอมือถ่ายป้าหน่อยป้าจะถ่าย ผ้าป่าทันใจ
ใครยังไม่ได้มาติด เรียนเชิญนะคุณโยมนะร่วมติดกันได้นะพระป่าสามัคคีในวันปีใหม่ นะติดแล้วติดอีกโอ้โหนี่แบงค์แดงๆของไทยเห็นแบงค์แดงแล้วมันมีเรี่ยวมีแรง <laughs> บอกสีเขียวเหนียวซับ
เขียวเหนียวซับ
สีแดงแรงฤทธิ์
เขียวเยอะเลย เขียวเยอะมาก เขียวเหนียวซับ รอรอท่านพระครูมา พิจารณาผ้าป่าผ้าป่าทันใจ ท่านพระอาจารย์บอกว่าท่านผ้าป่าทันใจผ้าป่า Delevery เลิกดีได้สีเขียว ท่านบอกสีเขียวเหนียวซับ แต่ละคำ ที่จำกัดความให้เนี่ยสุดยอดจริงเลยค่ะ สำหรับปีใหม่นี้นะคะ สีเขียวเหนียวซับ ผ้าป่าทันใจ แล้วทุกคนก็ร่วม ร่วมมือร่วมใจกันมาทำบุญทำทานนะคะ จากหาดใหญ่ก็มา มาจากหาดใหญ่นะคะเนี่ย ขออีกรอบ
ครบจบในที่เดียวนะวัดหนองผักชี
มาจากหาดใหญ่นะคะเนี่ย <laughs> ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ หาดใหญ่ก็มา หนองผักชีก็มี <chuckles> ที่หนองผักชี
อ่ะเรียนเชิญจากคุณโยมตอนนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดนะก็
มาแล้ว
ได้ลงมาแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาร่วมกัน
ค่ะ เฮ้ย รับ
กล่าวคำถวายพระป่า ทายกยังอยู่ไหมเอ่ย
แล้ว ท่านมาแล้ว
อ่ะใครจะนำพากล่าว
ท่านมาแล้ว ท่าน ท่านพระครูมาแล้วค่ะ
นะเป็นพระป่าในวันขึ้นปีใหม่
ท่านมาพิจารณาแล้ว
นะเดี๋ยวกล่าวคำถวายก่อนเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
มีคำพูดหรือเปล่าล่ะ
อ่ะโยมทวียังอยู่ไหม
มีคำพูดตรงนี้เปล่าคะ
เชิญเลยโยมนะใครยังไม่ติดนะ
อ่า ท่านพระครู
สาธุอนุโมทนาสาธุกับโยมพี่ชายใจดีเศรษฐีใจบุญ
ท่านพระครู
กับแบงค์แดงๆมาแต่ไกลนะตั้งใจมาจากโน่นเลยมาร่วมติดพระป่าปีใหม่
<laughs>
อโยมพร้อมแล้วนะเดี๋ยวอาตมาขออนุญาตกล่าวนำแล้วกัน
ค่ะ
ตั้งนะโมพร้อมพร้อมกันสามจบคุณโยม
ค่ะ
ดังๆเลยใครตั้งนะโมดังๆขอให้รวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี
ค่ะ สาธุ
นะโม
<chuckles>
ตัสสะ
ตัสสะภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะ ระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
โยมกล่าวตามนะอิมานิมะยังพันเต
อิมานิมะยังพันเต
ปังสกุลจีวรานิ
บังสกุลวจิรามิ
สปาริวารานิ
สัพพวิวารามิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆาสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ปังสกุลจีวรานิ
บังสกุลวจิรามิ
สปะริวารานิ
สัพพวิวารามิ
ปฏิคันหาต
ปฏิคันหาโต
ุ อัมหากัง
อามากัง
ทีฆรตัง
ทีฆารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าบังสกุลจีวร
ผ้าบางสกุลและจีวร
และของบริวารทั้งหลายเหล่านี
และข้องบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ผ้าบังสกุลจีวร
ผ้าบางสกุลและจีวร
และของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
และของบ ริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
ความเจริญรุ่งเรือง
ความเจริญรุ่งเรือง
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเท
ตลอดิกาลนานเทอญสา
ด สา
ธุ
ธุ อาจจะกราบอาราธนานิมนต์หลวงพ่อพิจารณาพระป่าโยมพนมมือ สา ธุ สาธุ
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 สาธุ มโมทามิ
อนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกๆท่านเลยนะ โยมรับพรจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาด
นับเหรอ ไปละ
อนุโมทนาในบุญกุศลที่ญาติโยมร่วมกัน
Delevery ไปแล้ว
ทำบุญกับพระที่โยมทำในวันนี้ก็คือการทอดผ้าป่าสามัคคีซึ่งมีอานิสงส์ถึงสี่สิบบาทนะครับก็ ขอให้บุญกุศล ที่โยมได้กระทำในวันนี้ เนื่องในวันขึ้นปีใหม่ก็ขอให้มีสิ่งที่ดีส่งกลับมาที่คุณโยมให้คุณโยมนั้นมีสุขภาพพลามัยอันแข็งแรง ปราศจากทุกโศกโรคภัยที่หวังสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนาความปรารถนาของคุณโยมทุกท่าน ทุกคนเทอญ
สาธุ
พอจะภาษา ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังอิปะเมวะสมิจตุสพเพปุเรนตุสังฆปา จันโทปันนรโสยถามณิโชติระโส ยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีฆายุโกภวะภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขัง พระลังเตอัตถตาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตา โหตสหสัพเพหิ ยาติภิรัตนตยานุภาเวนะรัตนตยเตชะสาทุกขโรคพยาเวราโสภาสัพเพจุปัตตวา อเนกาอันตรายาภิวินาสันตุอาเสสโตชยสิทธิธนาลาภัง โสติภาคยังสุขังพระลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิเจสวา สัตวสาจาอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ สัทธาสุขีภวันตุเตภวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะ สัทธาสุขีภวันตุเตภวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาสุขีภวันตุเต
สาธุ โอ้ยคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ